วันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อผู้ปกป้อง ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งก สองก สามถึงสี่ก ห้าถึงแปด กล่าวว่า ก่อนปัสกาหกวัน พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานี ที่นั่นเขาจัดงานเลี้ยงพระองค์ มารีเอาน้ำมันหอมนาราดาบริสุทธิ์ หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ซึ่งมีราคาแพงมากมาชโลมพระบาทพระเยซู และเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ชื่อยูดาสอิสคาริโอตพูดว่าเหตุไฉนจึงไม่ขายน้ำมันนั้นเป็นเงินสักสามร้อยเดนาริอัน แล้วแจกให้แก่คนจน เขาพูดอย่างนั้นมิใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นคนหัวขโมย คือเขาได้ถือกล่องเก็บเงินและได้ยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป พระเยซูตรัสว่าช่างเขาเถิดให้เขาเก็บน้ำมันนี้ไว้จนถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ ข้าพเจ้าสงสัยว่ามารีรู้อย่างไรเมื่อได้ยินพระเยซูทรงปกป้องเธอ ทั้งหมดที่เธอต้องการทำคือขอบพระคุณพระองค์เพื่อแสดงความรักที่เธอรู้สึกต่อพระองค์หลังจากที่พระองค์ทรงช่วยให้น้องชายของเธอเป็นขึ้นมาจากตาย และไม่คาดหวังว่าสาวกของพระองค์จะทำให้เธออับอาย แต่พระเยซูทรงปกป้องเธอ พระองค์ทรงเห็นความรักในใจของเธอ และความงดงามของสิ่งที่นางทำ และพระองค์ทรงพูดปกป้องเธอ แม้ว่าพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์ทรงรับรองการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เอง เพราะการปกป้องมารีของพระเยซู คือฟางเส้นสุดท้ายสำหรับยูดาส เขาทั้งโกรธและเจ็บปวด จึงวางแผนทรยศพระเยซูกับศัตรูของพระองค์ ไม่มีอะไรหยุดพระองค์จากการปกป้องคนที่พระองค์ทรงรักได้ ไม่มีแม้กระทั่งความเจ็บปวดและความตาย คุณและข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่พระองค์ทรงรัก เพราะพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์และคืนพระชนม์เพื่อให้เราปลอดภัยจากอันตรายของอำนาจมาร พระองค์ทรงรักคุณมากขนาดนั้น เราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นผู้ปกป้องของข้าพระองค์ อาเมน